ตกเตือโอ้คือแกจมกันแล้วแกลอยกันแล้ว ตัวนี้มันเรียนจบสูงเลยนี่ปลาคอตัวนี้ อือ เดี๋ยวครับอยู่ครับ อยู่ครับตัวตัวไงครับอู้ อู้ อู้ อู้มาเร็วตัวไง อู้ โอ้โห อื้อหือ อู้มาแล้วครับอู้ อื้อหือ มาแล้วเป็นยังมันคือ เขียวเขียวโอ้โห อ๋อครับผม อู้ อ้วนตึบอ้วนตึบครับ เจอเขียวนาโน่เข้าไปเออ ครึ่งกิโลครับครึ่งกิโลแน่นอน อ้วนปานนี้ เต็มแก้มครับผม อือ โอ้เดี๋ยวเผาแล้วครับมื้อแรง เออ เอาละครับ ขออนุญาตเก็บปลาก่อนครับผม ผลงานของเขียวนาโนครับ บูหูสมป้าอยู่บรสิทธิ์อย่างเดียว สัญชาตญาณกล้องนะเอ้ยมาดิ โอ้โห สุดยอดครับผมอู้เต็มคอเลยตัวนี้ นี่ได้เสบเหียง อือหือ โอ้โห เต็มเต็มคอเลยอือ ก็นี่มันกินอย่างสีมันสียูครับนี่ นี่จะถือคางแก้มมันสีนี่ยูเลยแต่ส่วนมากเนี่ยมันจะถืออยู่ช่วงนี้ที่มันขัดขาดนะครับบ่ต้องวัดแห้งครับผม ครับขออนุญาตปลดปากก่อนครับผม นั่น โอ้ ไม่โดนครับ โอ้ตัวอย่างไงเลย โอ้โหเท่ๆโมหลาเป็นปลาโด อยู่ครับอยู่ โอ้ยหลุด ง้าง อู้ยบ่อยู่ครับ อิหยังวะบ่อยู่วะ อู้มันกัด มันนี่กัดเหลือมเก่งอะไรแบบนี้ อู้ตะของ่างหมดเนาะ ใส่งานพี่ประเพแล้วผมโอ้ เดี๋ยวเอาตะขอมาใหม่แล้วนี่ ใส่งานพี่ประเพ ก็ให้มาถกปลาคอ ปลาคอนมปลาคอหน่อยมาหล่ำปลาโดบัดนี้ <laughs> สีบาเดียวงางเลย อู้ไหวหางใส่หล่ำเลย อุ้ยหูแต่บักแหลกที่ขาดไปนั่นจังไดก็มีสามโลครับใหญ่เหี้ย โคตรใหญ่ บ่อยู่ หมองหนึ่งบ่อยู่ ตอนนี้อยู่แล้วครับตอนนี้อยู่แล้วแต่ผมเอาจังใดนี่ เอาแล้วครับตัวนี้ใหญ่เหี้ยง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันไปบ่ได้มันขาด จะได้นู่นครับบัดนี้เอาจะได้ดู ต้องขามไปครับ ชิบหาย จะได้ดับบัดนี้ โอ้ มาคนเดียวอีกบัดนี้ เลิกซะด้วยนะเอิ้งครับพูน เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาวิธีก่อนครับ โอ้พี่หนึ่งอีกเลยนะ ต้องขามไปหาควาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวต้องโยนเบ็ดให้ฟังพูนเดี๋ยวพวกก็ต้องเรียนไป อู้เป็นกำลังใจให้ด้วยครับอู้ตัวนี้ใส่งามอยู่ครับแต่เอามาบ่ได้ ไปลูกไป เอาละครับเอาแลนครับแลน แลนครับแลนสิรุด โอ้โอ้ไปจังบุญครับผม โอ้ เบิ่งเดียว โอ้มีไม้ให้ขามอีกเอ้า เอา มา วิ่งกับบ่ยานนะจังหวะนี้ ไปครับแลนครับ แลนครับ โอ้ ครับ คิปเปอร์ครับ มาครับมาครับ โอ้ควายเขาก็ตื่นบ่นี่ อุ้ย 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 อู้ อู้เอาครับ อู้ใหญ่เลยครับใหญ่เลยเป็นโลครับ อู้ อู้ อู้ไอโดครับไอโด อู้ อู้ โอ้พี่น้องเอ้ย จังจัง อู้เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นก่อนครับขึ้นก่อน เอาขึ้นที่สูงก่อนอันตราย <laughs> อู้ อู้ มึงอย่ารอบ่นี่ เดี๋ยวขอขอขีบก่อนครับขอขีบก่อนอู้ ใหญ่เฮี้ยงใหญ่เฮี้ยง ได้อยู่ราคาสองกิโล โอ้โห โอ้ใช้ได้ครับ ผมเห็นขาดไปหนึ่งหลุดหนึ่งครับโอ้ไม่ได้หลุดนี่ โอ้ ธรรมดาที่ไหน ธรรมดาดินไหนเมื่อ นี่นะมันถือยังเสีย หมูมีขาดครับเพราะว่าทรงลงข้อนะโอ้เขียวมันคม โอ้ใช้ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจอบตีอีกมันมีหลายอยู่ หัวแตกไปนี่ เอา อยู่ครับอยู่อยู่อยู่อู้เบรกพังเลยแหละนี่ อยู่วะ อยู่วะ อู้ โอ้ยอยู่อยู่อยู่ คือเก่าครับไปแล้วครับ อุ้ย บ่ย่างเราเบรกกู บ่ย่างเอ้ย เอาเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเหมือนเดิม โอ้ตัวโอ้ตัวไหนลงไปเอาอีกแล้ว เอ้ยเปลือกก่อนเปลือกก่อน ไปแล้วครับเอาไปแล่นแล่นแล่น เอาอย่าคลองดิ อู้ อู้ไอ้หาลงมานี่ วะลงกันลงวะ โอ้ เอายากเลยเด้บไดีปลาตัวเดียว มาครับมาละ โอ้ตัวนี้ตัวบ่บ่ไข่ใหญ่ครับ โอ้ยอยากเอามันไปกัด ไปกัดอันนี้ ชิบหาย ใจเย็นลูกใจเย็น ปลาคอบ่นี่ อาจจะตัวนี้จะปลาคอครับ อุ้ย นี่ งานเข่าบ่ อุ้ย ปล่อยก่อนปล่อยก่อน ว่ายหนานี้เถอะลูก โอ้มันไปกัด มันไปกัดกับวันนี้ไปพอดีกับผักบุ้งอะพี่ดึงได้นี่ โอ้ยหนัว อย่าหนามเลือกเธอด้วยนะ โอ้ยหนัว กระปิ้งกระยาน ป้าก็อยากได้เว้ย โอ้ย เต็มคาราเบลอยู่ครับ อื้อหือ เอ้ยเต็มที่สองครับอื้อหือ คุ้มค่าที่รอคอย โอ้ยเมื่อย เฮ้ยสุดยอดครับผมหนอนยางเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเสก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 ก่อนยานปิ้ง โอ้ เอา กูใส่สวยตัวนี้อยู่มัน สองกิโลเหมือนเดิมครับผมอ่าเดี๋ยวเกือบสองกิโลแล้วครับ อู้ใส่นี่หลายแห่งครับ โอ้ หนักอึงตึง อ่า เดี๋ยวขออนุญาตเอาปลาไปเก็บก่อนครับ